โอเคครับผมกับสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับรายการ ABM TV อยู่ผมมังกรเช่นเคย วันนี้เราได้ตั๋วฟรีมาจากกิจกรรม มีอยู่ 30 ใบสามารถเปิดได้ 3 รอบในตู้นี้ ที่ผมจะมาเปิดล่าก็คืออยากได้โกจิต้าสีม่วง ก็คือตัวนี้ ตัวไหน นี่ตัวนี้ มันทำ LR มามันทำเป็นECA บอกเลยว่าโหดจัด เอามาเป็นตัว support ในทีมแทนปัง GT ค่อนข้างดี เห็นเขาเล่นกันแล้วแบบโหดจังเลยอ่ะ ฉะนั้นเราเอามั่ง ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ถ้าออกก็ดี แต่อยากได้ส่วนตัวอยากได้ ออกตัวเดียวก็พอแล้ว มาเงียบๆแฮะ โอ้สงสัยลืมเปิดโหมด มันสีไม่แจ่มใช่ไหม มันต้องแจ่มๆมันถึงจะออกตัวดีๆ ตัว บิลุส เอาปลดเส้นทางเพิ่ม ตัวนี้จริงๆเขาเลิกใช้มานานแล้วนะ โอเค ปรับเป็น standard โอ้กดผิด ชีวิตด้วยความเคยชิน โอเค มา โลที่2 มาครับ เปิด แจม มันไม่ฟิวชั่น มันไม่ฟิวชั่น ลิงทอง มิสเตอร์ซาตาน ทั้ง SSR ผู้เฒ่าเต่า กุลิลิน หมายเลข18 ดรเกโร มาจินบุ เจมบู ปัง ม่วง อ๋อ เป็น โกคูส้ม ไม่ใช่ โกคูเหลือง ตกกาก กีกี้มาก อ่ะ มารอบสุดท้ายในตู้นี้ อยากได้อ่ะ ทั้งมาบินเดียว คามิ5 สั้นๆงี้เหรอ โกคู น่าจะตัวเดียวหรือ2ตัวมากสุดก็ยังเก่ง แต่น่าจะตัวเดียว ปังกับแพน ไม่ใช่สิ ปังกับบลูเมอร์ มาดูกันว่าไอ้ที่เราอยากได้เนี่ย มันใช้แลกได้บอ ไม่ใช่เนี่ย สีเขียวปะ สีเขียวไม่ใช่ สีแดงเหรอ สีแดง ใช้กี่เหรียญ 400 6 โลเหรอ ปาด 6 โลก็ 6 โล เพื่อตัวเดียวเลยเนี่ย 6 โลเนี่ย มา กดผิดอีกแล้วชีวิต 6 โล มา 6 โลนี้อาจจะได้สัก8 6 โลก็ หลายร้อยอยู่ ทั้งกับกู ฟิวชั่น 6 โลเนี่ย กีนิว ฟิเซอร์ ออกมาเป็นโกคู TEQ yes เอาไปปลดเส้นทางได้ เกสไซย่าแมน โทระ ทรัง วิส ออกมาเป็น เราอยากได้โกจิต้าน่ะ เราไม่อยากได้เวจิโต้ ใช่ เราไม่อยากได้นายเบจิโต้ เราอยากได้โกจิต้าน่ะ มันฟิวชั่น ก็ขอบคุณครับ เอาโปรดเส้นทางเพิ่มได้ ตัวนี้ดี โหดด้วย คาเมะ แค่คาเมะอ่ะ หนึ่งเหรอ ว่าละ ชีวิต ยำช้า จีจีจี้ นัปปะ โกคู จีที เชนลอน เอาปลดเส้นทาง น่าได้2เส้นทางแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ออกมั่วมาก เฮ้ย ฟิวชั่น ฮ่า บิ๊กแบง เฮ้ย LR แน่นอน โกเทนครุส ขอบคุณ แต่ไม่อยากได้ ข้าอยากได้แค่หน้าตู้ ข้าไม่อยากได้เอง ขอบคุณนะ แต่ไม่ได้อยากได้นะ โกเทนครุสเหรอ ตัวเก่า ไม่ได้อยากได้ อันเดียวแล้วเหรอ ชีวิต ไม่ออกด้วย ไม่สักอันต้องกระจกแตกแล้วแหละ โอเค บายกาย ยำฉา โกฮัง ปัง หมายเลข19 ยาจิโรเบ้ ยำฉา โกฮัง โกคู สนิท ตัวกากด้วย มา3รอบสุดท้าย ชีวิต ฮะ กระจกแตกแล้วเหรอ It's over Fisher Blue ไม่อะ ข้าไม่อยากได้เอง ขอร้องล่ะ จะบอกนะการันตีอีกแล้วอะ ชีวิต ฮากิโยเซะ ออกมาเป็น จะหมดแล้ว ขอร้องล่ะ บายกายครับชีวิต หน้าตู้ได้ไหมล่ะ หมายเลข18 3ตัวเลยเหรอ ตัวใหม่1 2ด้วย แต่ไม่ออกนะ ตัวใหม่2แต่ไม่ออก ไอตัวที่อยากได้ไม่ออก ลุง 4ป่ะ ไม่ด้วย1แต่ลุงนะ ออกมาเป็น ไม่ใช่เอง ข้ามีแล้วด้วย จำได้ ชีวิตการันตีครับ เอื้อ เห็นคลิปของฝรั่งเขาไปทำเห็นมาใส่ได้อะก็เลย ไหนๆก็ไหนแล้ว เอาสักหน่อย จริงๆเอามาสักตัวก็ดีนะ กระจกแตก แตงอยู่ ออกมาเป็น บาดอก ไม่อยากแลกเลยอ่ะ แถมไหม แถมอีกสักชุดแล้วกัน แถมอีกสักชุด ถ้าไม่ออกจริงๆก็ต้องแลกแล้วแหละ ฟิวชั่นเหรอ ฟิวชั่นแหละ บิ๊กแบงคาเมคาเมห้า ออกใช่ไหมต้องอันนี้แล้วหรือเปล่า เราอยากได้โกจิต้านะ มันเป็นโบลี่ออกทุกตัวยกเว้นโกจิต้าจริงๆ ครับออกทุกตัวยกเว้นโกจิต้าครับ ผมได้มา2ตัวแล้วนะ ออกตัวยกเว้นโกจิต้าจริงๆครับ ชีวิต มันมาครบแล้วขาดโกจิต้า อุบุช่วยหน่อย นี่ก็เซ่1 2 2แหละแค่นั้นแหละเยอะละ เฮ้ยขอร้องละไหว้ละ อีนี้ บีเดล ตัวสุดท้าย ส่งรอบท้ายเอื้อ ขอร้องออกหน่อย หนึ่งเหรอ ขอร้อง please ออกแจ่มๆให้สักตัวเถอะอยากได้ ขอร้อง ไม่ให้ร้องด้วย ทำไมใจร้ายเยี่ยงนี้หนอไม่ให้ข้าร้องด้วย ออกครบทุกตัวยกเว้นตัวที่อยากได้ไม่เกินจริง ปัง คาเมะ ชีวิตหนึ่ง เยอะละหนึ่ง น้ำชาลาดิชโกคูปังกลิลินหมายเลข19สามัส ชู โกเทนทังทรังส์มีแล้วด้วยใช่ไหมจำได้ อ๋อมีแล้วตัวหนึ่ง รับเหรียญได้พอ ชีวิตดีนะช่วงนี้ฟาร์มเพชรเก่ง มา อยู่ไหนหนอ60เหรียญ โอเค โอเค อ๋อช่องเต็มชีวิต ยายช่วยผมหน่อยยายช่องผมเต็มยาย ยายบาบะ ช่องผมเต็มยายยายช่วยผมหน่อย โกคู24ตัวเอาไปทำอะไรเนี่ย ชีวิต ย่อยไม่ได้ เผื่อมีด่านไหนต้องใช้อย่าเอาไปย่อยมันเลยเสียดายของ 70 ย่อยต่อไป สรุปครับการันตีครับตามนั้นครับผม เหมาะสมครับท่าน โอเคหมด เต็มที่650ตัว554โอเค แลกได้หมดตูดหมดเกลี้ยงเกลี้ยงแค่ไม่เหลืออะไรเลยชีวิต แม่งตู้นี้ แม่งพาหมดเยอะจริงๆตู้อะไรวะเนี่ยชีวิต ก็อยากได้อยากรู้ว่ามันเอาไปใส่ได้จริงไหม โอเค ได้ไปละ สีม่วง SSR In ชีวิต โอเค คลิป 77 เหรียญชีวิต เนี่ย77 เหรียญครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันใส่ได้จริงไหมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ใช่ลืมกดแชร์ชอบมากลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ